ด้านหนึ่งครับนอกจากมวลน้ำเจ้าพระยาที่ไปทำให้บ้านเรือนประชาชนเดือดร้อนแล้วนะครับยังไปกัดเซาะถนนหนทางต่างๆด้วยนะครับจะพาไปดูที่คันคลองมหาราช
ค่ะ
ถนนนี้ขาดกลางเลยนะครับกระทั่งทำให้รถเนี่ยไม่สามารถสัญจรไปมาได้ครับ ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยากัดเซาะถนนทางหลวงชนบทนะครับนี่ฮะที่เห็นครับขาดกลางเลยนะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทหมายเลข 3018 สายคันคลองมหาราชครับ รถไม่สามารถสัญจรได้อยู่ในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลตะลุกอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท แล้วก็มีอาสามูลนิธิ ช่วยกันอพยพประชาชนที่ติดอยู่ในบ้านนะครับให้ออกมาในที่ปลอดภัย
ค่ะ
เนื่องจากบริเวณนั้นเนี่ยน้ำค่อนข้างแรงแล้วก็ไหลเชี่ยว พร้อมกับปิดกั้นไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปบริเวณด้านในนะครับนอกจากนี้ก็ได้รับรายงานอีกนะครับว่ามีรถของชาวบ้านเนี่ยตกไปใน แอ่งน้ำแล้วก็ถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดจมหายไปชาวบ้านก็ได้ช่วยเหลือคนขับรถไว้ได้ทันนะครับแล้วก็พบว่ามีบ้านของประชาชนหนึ่งหลังที่ถูก
อืม ค่ะ
น้ำเนี่ยพัดพังเสียหายไป ทางด้านของนายณัฐีมนตรีวัฒน์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะครับบอกว่าเบื้องต้นทางจังหวัดชัยนาทเองได้ประสานไปยังอำเภอสัพพยาให้ออกประกาศหอเตือนภัยแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในจุดเสี่ยงให้เตรียมความพร้อมนะครับเพื่อรับมือถ้าหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นอีก ขณะที่นายชิชนกสมประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 4 รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 12 บอกว่าแผนในการดำเนินการซ่อมแซมตอนนี้นะครับสั่งการให้นำเครื่องจักรเข้ามาเร่งปิดช่องที่ขาดแล้วก็บล็อกน้ำไว้ครับเนื่องจากกระแสน้ำเนี่ยค่อนข้างแรง โดยแผนในชุดแรกก็จะชะลอน้ำแล้วก็เตรียมที่จะนำถุงบิ๊กแพ็คเนี่ยมาลงในพื้นที่ จากนั้นก็จะนำรถเครนครับเข้ามายืนทั้งสองฝั่งบริเวณถนนที่ขาดนะครับเพื่อที่จะ ทำงานให้พร้อมกัน